Mm, well, uh, the weather is really nice. We could go on a picnic. Do you want anything to eat?
Mm, I think I like some bread.
Oh, bread. That's a good idea. We can make some sandwiches.
Hmm. I want two loaves of bread, please.
อ๋อ two bread โอ้โหขนมปังเราไม่ได้มีแค่สองแบบนะ มีหลายแบบเลย เดี๋ยวเอามาให้เลือกดีกว่าครับว่าชอบแบบไหน อยากกินแบบไหน
ใช่จ้าขนมปังสดใหม่เพิ่งอบเสร็จเมื่อเช้าเพิ่งเข้ามาก่อนที่คุณโจนัสเพิ่งจะมาแป๊บเดียวคำซาไปเอามาให้นะจ้าเดี๋ยวมาจ้า
Mm. Oh.
มาแล้วจ้าขนมปังหลากหลายชนิดข้าวสดใหม่เหมาะกับ bread lover แบบพวกคุณสองคนจ้า
Oh, what are you guys doing? We didn't order any of this.
เอาก็คุณไมเดย์พูดเองไม่ใช่เหรอครับว่า love bread อ่ะ love ก็แปลว่ารักไงครับอ่ะรักมากๆ ชอบมากๆ ชอบขนมปังมาก รักเลย นี่เลย
I said I want two loaves of bread.
Um, nobody said lover at all.
เอา I said I want two loaves of bread แปลว่าอยากได้ขนมปังสองแถวค่ะ
เออว่าแต่คำว่าแถวอะครับที่ผมเคยได้ยินมาต้องเป็นคำว่า row หรือคำว่า line นะครับ อันนี้ผมจำได้ผมเรียนมา
Oh, well, roll we cannot use with bread. We have to use one loaf or two loaves.
คำว่า loaf เป็นรูปพหูพจน์ของ loaf ค่ะ loaf ก้อนขนมปังหนึ่งแถวหรือก้อนแบบไม่หั่น loaves ก้อนขนมปังหลายแถว คำว่า loaf กับ loaves นอกจากใช้กับขนมปังแล้วยังแปลได้อีกว่าแถวหรือก้อนยาวๆอีกด้วยค่ะ